แม่ร้องไห้ทำไมแม่ลุกขึ้นก่อนสิแม่ มาถึงก็นั่งลงร้องห่มร้องไห้ด้วยเหตุผลอะไรอะแม่ ลุกขึ้นก่อนสิครับ ลูกดม ประดมทำไมอะแม่ มึงรู้ไหมลูกประดมตอนที่มึงไปเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรา เกิดอะไรขึ้นนะแม่ แล้วทำไมหน้าตาของแม่ฟกช้ำดำเขียวแบบนี้อะแม่เนี่ยลูกเอ้ยแต่กูปากพวกกู มูกแย่อยู่นี่ลูก เกิดอะไรขึ้นนะแม่ คือปันเดลูกเออ ปันเปลือยายเล่าให้ฟังเลยเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ก้มขึ้นเอาแล้วมึง มึงกันนี่ เกิดอะไรขึ้นนะแม่ คือปันเดลูกประดม คือมันมีโจรมาที่บ้านโจรหรือแม่ใจลูกประดม มันมากันกี่คนนะแม่มากันเซ่คน สี่คนจ่ายเซ่คน ไอตัวเล็กแรงกลางไอตัวติดร่องหน้าไกลไกลเก้ตัวติดร่ำหน้าไกลไกลมีควาย ตัวติดซี่หน้าเหมือนปาบน้ำกูจำได้ มันมาทำไมอะแม่ มันนี่มาเอาเหรียญเหรียญอะไร กูก็ไม่รู้ว่าเหรียญไหนได้มันบอกว่ามึงงั้นเคยใส่อยู่ เคยใส่ใจลูก จริงไหมแม่จริงลูก ทีนี้อะแม่ ทีนี้มันบอกว่ามันเอาเหรียญแม่ว่าแม่ไม่ให้พอแม่ไม่ให้มันต่อยแม่จัดก้าวเปลี่ยก้าวเปลี่ยก้าวลูก ทีนี้มันไปคนในบ้าน คนในบ้านเซ็ตบันไดเลี่ยนไป แล้วก็โจรตัวนั้นคนหนึ่งก้าวไปในครัว เอ็นแกงเลี้ยงลูกบวบสดกินหมด โจรหนุ่ยยาย โจรก็น่าไม่เคยเห็นผมกันอยากกินเลี้ยงลูกบวบด้วยกว่าเปี้ย น่าอยู่ไม่เคย ฮันหน่อยนะ ทีนี้อะแม่ ทีนี้มันก็เอาเหรียญนั้นไปแล้วลูกตอนนี้อันนี้ แม่ก็ว่ามันนี่ย้อนกลับมาแล้วแม่ไม่โตขึ้นบนเรือนแม่ครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วครับแม่ครับว่าเขานำเหรียญนั้นไปทำไม ป้าไปใช้หลวงก็ที่นคร หาดมณีปุระสิแม่ มีการประกาศข่าวว่าเหรียญนี้อยู่ที่ใคร ให้นำเหรียญนี้แหละมาที่พระมหานครจะได้รับเงิน10 ล้านบาท10 ล้านบาทใช่ไหม แม่ครับ วันนี้ถึงมันจะนำเหรียญนั้นไปแล้วแต่ผมไม่ยอมอย่างเด็ดขาด มึงอีต่ำปลื้อลูก ผมจะขึ้นไปที่พระมหานครมณีปุระ ไปนำความจริงบอกตรงพระราชาว่าผมนี่นะครับคือเจ้าของเหรียญนั้น มึงอีไปใช่ลูกใช่ครับแม่ ก็มึงไปลูกประดมโจกดีให้ได้เบี้ย10 ล้านลบไหมแม่ลบมา ให้ครอบครัวเราได้ใจลูกครับแม่ครับผมลาก่อนนะแม่ไปลูกไปครับผมลาแล้ว ผมไปก่อนอยากจะเนอะ ไปในนู่นหน่อยกลับผมไปก่อน อันแหละก้าวไปในเมืองครับให้ประดมมัน ไปโชคดีในเหล็กเบียร์ตะกี้ที่ไม่ตองแล้วครับครับครับ ผมไปก่อนยาย ไปนายเท่ง โชคดีครับ ครับ ไปแล้วแหละ สวัสดีครับ ท่านองค์พระราชา อ้าว เจ้าเป็นใครเหรอ ผมคือผู้ที่ครอบครองเหรียญเหรียญนี้อยู่ครับ เหรียญนี้เหรอ ใช่ครับ โอ้ ใช่ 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 เหรียญนี้เป็นเหรียญของเรา ผมนำมาให้ท่านครับ นั่ง นั่ง นั่งก่อน นั่งก่อน โอ้ พอถึงวังตอนนี้สวาทนั่งลงกราบบาท กล่าวประกาศก้องเวียงวัง ฐานะดังถ้วนถี่ จึงนำพาเหรียญมาในครานี้ เข้ามาที่หน้าบัลลังก์ ตอนนี้นางวันทา โอ้ นี่คือผู้ที่ครอบครองเหรียญนี้อยู่ ใช่ครับ ผมคือคนที่ครอบครองเหรียญนี้อยู่ครับ ตกลง เรายินดีที่จะรับเจ้าเป็นหลานของเรา เรียกแม่สิลูก แม่ ดีมากลูก เจ้านี่คือหลานของเรา ครับแม่ครับ เรียกเราว่าพ่อได้เลย ครับพ่อครับ แล้วเจ้านี่เป็นลูกของใคร ผมเป็นบุตรบุญธรรมของพ่อเสือสนครับ อะไรนะ เสือสนครับพ่อ โอ้ เสือสนนี่เป็นโจรไหม เสือสนเป็นโจรครับ แล้วคนหลังนู้นชื่ออะไร ผมชื่อทองครับ ชื่อทองครับ ผมชื่อทอง คนหลังโน้นน่ะ ผมชื่อแก้วครับ สีแก้ว ชื่ออะไรนะ สีแก้วครับ โอ้ นามสกุลอะไร คุกคุยครับ ชื่อสีแก้วครับ ชื่อสีแก้ว นามสกุลคุกคุย แล้วคนหลังโน้นน่ะ ผมชื่อนายโตครับ ชื่ออะไรนะ นายโต นามสกุลทั้งกินทั้งขอทั้งกอดอ้อลบเดิน ทั้งใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ใส่เป็นในชารถ แล้วเสื้อวอร์มปิดบน ไอ้ร้อย แกงในห้านก็ มึงกันนี่ หรอยกว่าเปี้ย ไปลูกไปจัดการก็ไปพักให้เรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานจะมีการอภิเษกสมรสลูกนะ ไปพักผ่อน ครับพ่อครับ ผมกราบถวายบังคมลา ไปลูกไปครับ ครับ ผมไปก่อนครับ เจ้าเป็นผู้ที่อุปการะเลี้ยงดูลูกเรามา ครับผม ผมเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูนะ น้องสวัสดิ์ป่ะ จะเอายศเอาอะไรบ้างเราจะให้เลย ผมขอเป็นตำรวจครับ เป็นอะไรนะ เป็นตำรวจ จะเอายศอะไร ผมขอเป็นพันตำรวจเอกด็อกเตอร์ครับ ไอ้ยะ พันตำรวจเอกด็อกเตอร์ ผมไม่จริงไอ้แก้ว เป็นแล้วเป็นนายใหญ่กว่าเปี้ย เป็นนายใหญ่ เป็นนายใหญ่กว่าป้า เป็นใหญ่กว่าเพื่อน หรอย ได้ เดี๋ยวจะพระราชทานให้ ครับ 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 ถ้าแบบนั้นครับ ถวายบังคมลาไป ครับ ครับ นายจะเอาอะไร ผมไม่เอาอะไรครับ มีแต่ดวงใจมาให้เติ้น ไปอย่างนั้นจัดการ ครับ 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 ถวายบังคมลา โชคดีนะนาย ครับ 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 แล้วนายจะเอาอะไร ผมไม่เอาอะไรกับก็ข้าวหมูแดงสัก100 จาน อะไรนะข้าวหมูแดงร้านกูเยา ได้เดี๋ยวฉันจะจัดการให้กับกราบทูลลา พอรูปล่อมาก้มกราบ สวัสดีครับโอ้เจ้าคือใคร เจ้าชื่ออะไร ผมมีนามว่าพนมครับพนมใช่ครับ แล้วมาทำไมผมคือผู้ที่ครอบครองเหรียญประจำวงรัชทายาทเหรียญมนรครับอ้าว แต่เมื่อตะกี้นี่มีคนที่นำเหรียญนี้มาแล้วใช่จ้ะลูก มีคนที่มีเหรียญนี้นำมาแล้ว ไม่ใช่ครับบุคคลผู้นั้นแย่งชิงครับอะไรนะ คนผู้นั้นแย่งชิงใช่ครับ ต้องมีการสอบสวนกันแล้วสวัสดิ์มานี่หน่อย มีอะไรยังกับเด็ดพ่อ รู้จักผู้ชายคนนี้หรือเปล่า อ้าว มาทำไมมึง คนนำความจริงมาบอกต่อองค์พระราชาไง ความจริงบ้าบอได้ของมึงโอ้อย่าเถียงกันต่อหน้าบัลลังก์ไม่ได้ เอาอย่างนี้ไม่ต้องเถียงกันทั้งสองคน นะ เมื่อคืนนี้มีผีมาเข้าขวัญพ่อ ว่ามีดาบเล่มหนึ่งอยู่ที่ภูเขาปันถ้ำ ให้พวกเจ้าทั้งสองคนออกเดินทางไปเอาดาบเล่มนั้น นะ หากว่าใคร เป็นผู้ครอบครองดาบเล่มนั้นนั่นคือองค์พระราชาของพระมหานครแห่งนี้ไปกราบถวายบังคมลาให้เสด็จพ่อไปลูกไปครับ ไปลูกไปพนมนะ พ่อมันได้รัก ที่พักรักที่มีชิ้น ใครมีภูมิปัญญาธิการได้ก็ไปเอาครับเด็ดพ่อเด็ดแม่ผมกราบถวายบังคมลาเดี๋ยวนี้ไปลูกไปครับผม โอ้และทั้งสองใจไม่จะคลอง โอ้นี่ต้องปิดรู โอ้และทั้งสองใจไม่จะคลองต้องปิดรู แล้วงาไก่พูดปิดกันลอง ตอนนี้ต้องเสียไง รับสั่งแล้วมาประทับตอนนี้กับวังไพร ตั้งจ้องนายรีบกอก ตอนนี้นอกธานี ส่วนพนมนำทราบคนให้รีบเดิน ต้องเผชิญที่ราชาบอก นอกกรุงศรี สวัสดีกับปากายมาทันทีและทำหน้าที่ไปประทับ ก็ตอนนี้พบเปตา และทำหน้าที่ไปประทับ ข้าม มาพบแม่ตา ภูตสองตนอยู่ที่หน้าถ้ำ รอคอยการมาของผู้ที่จะมาเอาดาบ และในที่สุดก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาที่หน้าถ้ำพร้อมกับพวกทั้งสามคน โอ้ สวัสดีครับท่านภูตผี โอ้ หวัดดี นั่งลูกนั่ง เจ้าชื่อพรือ ผมชื่อว่าสวาทครับ จะมาเอาดาบ โอ้ มาเอาดาบ ใช่ครับ โอ้ นั่งลูกนั่ง นั่ง นั่ง มาเลยไอ้แก้ว มาเลย ผมก็แล้ว พอแล้วถึงภูผามาเคารพ พอตอนนี้นอบนบภูต พอตอนนี้นอบนบภูต พอถึงภูผามาเคารพ ตอนนี้นอบนบภูต อยากพิสูจน์ถึงความหมายตามที่ใจปรารถนา ทั้งสองพูดมาพินิจ และถูกหรือผิดจงบอกมา บอกโยธาให้ข้าไป ในทันที โอ้ แล้วสูมาไซอะลูก สูมาไซอะลูก เออ ผมมาเอาดาบครับ โอ้ มาเอาดาบแล้วชื่อพรือ ผมชื่อสวาท โอ้ ชื่อสวาท โอ้ เจ้าชื่อสวาท ใช่ครับ และตัวหลังนั้นชื่อพรือ ผมนายยอดทองครับ ชื่อไรก็ลูก นายยอดทองครับ นามสกุลไรอะ ชำนาญแทง พันพรือตั้งนามสกุลข้องใจอะ ไม่ใช่ข้องใจ คนหลังชื่อพรือ ผมสีแก้วครับ โอ้ สีแก้ว คนหลังเพื่อนชื่อพรือลูก ผมนายโตครับ โอ้ นายโต นามสกุลไร ควันทอง ปะ เหตุผมขนาดนามสกุลยังเบียนกูเลย เฮ้ยยะ มาเอาดาบเหรอลูก ใช่ครับ ผมมาเอาดาบ พูดไม่ต้องทำอันตรายผมนะ ผมจะเซ่นไหว้ด้วยเหล้ายาปลาปิ้ง เออ ไม่ทำอันตราย แม่มกับผีกับมันเซ่นแล้ว กูไม่ใช่คนเชื่อแล้วนี่กับมนุษย์พวกนี้ กูก็ไม่เดียวกัน ไม่ใช่คนเชื่อแล้วกับมนุษย์ อันวันก่อนที่อีกแล้วบนกู บนมึงว่าพรือ บนกูว่า ท่านทำกำไรบ่อกุ้งได้สัก 30 ล้าน ไอ้ไรก็ว่าทำกำไรบ่อกุ้งได้สัก 30 ล้าน อีรับหนังอาจารย์ณรงค์มาให้กูแล 3 คืน ว่าไปเถอะลูกเออ ไปทำกำไรบ่อกุ้งได้แน่ แล้วกูไปแลจริงอาจารย์ณรงค์ได้คืนนึงกูย้ายปน ไรอะ เทป อ๋อ บอกว่ารับหนังอาจารย์ณรงค์กันแล้วพาเทปไปเปิด หนุกเลย ไปเลยลูก เข้าไปเอาดาบ ครับผม ผมจะเข้าไปเอาดาบ ไป พบดาบเหรียญให้เร็วครับผม โอ้ย โอ้ย ทำไมเนี่ย โอ้ย ทำไมดาบของผมเป็นแบบนี้ มึงไม่ต้องร้องไอ้ชาติเปรต แหม ไม่ปี้ก็ ดาบมันไม่ใช่ของมึงลูกเออ มึงไปชิงเหรอ ชาติชั่วที่สุดมึงอะ เลือดไปเลย ผมไม่ต้องผม ไป ไปสร้างความดีไป สร้างความดีนั้นคืออะไร ไปไม่รู้เรื่องเลย ไป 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 แหม คนชั่วชั่วไว้ทำไร ทีนี้มึงเข้าไป ไม่เข้า เข้าไป บอกไม่เข้า เข้าไป ไม่เข้า มานี่ เข้าไป เข้าไป แหมเย็ด กูเรียกกันเป็นหมาเม็ดโบนี่กว่าเปี้ย ทอง แหมก้าวตุ้นไปแล้ว ทอง ทอง โอ้ ทอง ไหนปนไหนไอ้ทอง ทอง ปนไหน แก้ว แก้วเออ แก้ว นี่ ทองอยู่นี่ โอ้ แล้วใจปานนั้นแล้ว ไม่รู้กันกูว่าบ้า มึนมาแล้ว อ๋อ ได้ทีจริง ทีนี้เป็นหมาเม็ดตัวเดียว ได้ที อันแล้วเวรกรรมบ่รู้ แต่ไปลักขโมยก็ ไปแก้วไป ก้าวไป แต่เติ้นจำผมไม่ได้แล้วครับ มึงเคยอะ ผมหัวล้านเติ้น เออ ไปกว่ามึงไป เออ ก็ได้กันนั้น โอ้ เหลือน้อยเลยกันแล้ววะ ผมไม่ยุติธรรมในแบบนี้ ผมตายแบบนี้ มึงช่วยกูกันนะโต กูก็เป็นหมาอยู่เด้ มึงอย่าช่วยมึงพรือ โอ้ย แก้วปนแล้ว ไป ก้าวไป เป็นหมาไหมวะกู ไป ก้าวไป ไม่ก้าว กูจ่าย ก้าวไป ไม่ก้าว ก้าวไป ก้าวไป ไป ไป ก้าวไป ไอ้โตน่าไม่เป็นหมากว่าป้ากูว่า โต ไปปนเร็ว ไอ้ควับไปเร็ว เฮ้ ว่าแล้วไม่ทุ่มกูกับป้ามึงเอ้ย ว่าแล้วไม่ทุ่มกู ทอง ทอง ใช่ มึงอย่าปล้ำนะ กูมาโพอัน ไม่ได้อัน บ้าน เดี๋ยวนี้นี่ไม่ได้ ทอง เดี๋ยวกูกะโพนะ เราทำลูกกันสักโลก บ้ามึงเลย ทำลูกปี้มึงเลย ทีนี้ทำพรือเนี่ยไอ้ทอง ได้ที ทีนี้กูเป็นหมาแล้ว ทำพรือสักนิด ไม่รู้ เรื่องอะไรหมดรวน ทำพรือเนี่ยไอ้ทอง ไม่นาฬิกาได้มาดูทีเดียวได้ ปันนี้ว่าทำนาฬิกาว่าเรา นาฬิกาพรือ นาฬิกาธรรมชาติ ทำพรือ หันหลังมาตา ไอ้เปรตจะปันนั้นนะมึง บ้า ไป ไปสร้างความดี ไป สร้างความดีเลยครับ ไป ไปตาไป ไปตรงไป ไปแลในวัดเผื่อยังได้กินมั่ง เดี๋ยวถ้าพบหมาจริง กวัดตัวเดียวเฉย แต่ไม่เกี่ยวตะเกียวกวัดพรือมึงไอ้โต ผมได้ที ทีนี้มา มา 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 โอ้ พนมบ่าวข้ามาไหว้ โอ้ ตอนนี้ลงไหลทูล โอ้อยากพิสูจน์เรื่องที่ยังตามคำสั่งจากกรุงศรี อยากก้าวในกูง่าเอากระบี่ โปรดพูดพี่แยกทางไง พนมได้ได้รายงาน ให้มันอ้อมแม่เอ้ยแม่ เนี่ยคนดีๆมาจัดมันอ้อมแม่เอ้ย อ้อมว่าเลือดมันหน้าอ้อมมันเลย อ้อมจริงกว่าป้าคนดีๆมามันอ้อมตายโอ้งไป หอมเดยหอมดอกกระถิน รวยละลินกล้าวกลิ่นกลองกว้าง หอมตายโหงกว่าป้าคนดีๆมา มินอะไรพ้นแล้ว ไอ้ตัวนู้มาแล้วเลย โอ้ ไอ้ปีอันไหนหน้างัว มาตั้งงัวมาตั้งมา กูคนเว้ย ไอ้ตัวนั้นไม่ได้จำโจ ดูเกย มาไรอะโลก พุทธัง เมาดาบครับ โอ้พุทธังเมาดาบครับพุทธังเมาดาบ เคยใจมาโลกธัมมัง องค์พระราชาใช้มาครับ โอ้เลยโยไปไหน สังฆังเจ้าไปเป็นองค์พระราชาก้าวไปโลกไปเอาดาบครับผมได้แล้วมาโลกได้แล้วครับได้ดาบแล้วได้โลกได้แล้วครับได้แล้วไปโลกไป ทีนี้ผมก้าวไปเอาดาบดาบไม้แล้ว เจอเพื่อมึงหนูนุยครับ หนูนุยครับ ยังได้มั่งอะมึงอะ ผมก็แม่ไม้จากตรงคนดิ ยังไม่ ไม้ป่านี้เลยว่าน้อยเตี้ยวในรัดเตี้ยวหนากายังไม่ ไม้เร็ว ก็ไปเดี๋ยวเรียกขนาด ไปจัดการ ลบได้แล้วไป ได้ดาบแล้ว กับทัพนั้น ครับ ลาก่อนไป ผมไปแล้วอัน เอาตามไปตา ทีนี้กูก็ได้ไปเกิดสักทีกูก็ได้ไปเกิดอยู่ตั้งนานแล้วไม่ได้ไปเกิด ปันนี้ถ้าผมไหนให้ตังไปเกิดมีอยู่ตรงตังเหลือให้ดีใหญ่ลง ตังได้มั้งมีอยู่ตรงตัง อ๋อมีอยู่ตรงตังหันเลยมีอยู่ตรงตัง จนทำไม่ดีอาจจะลง ตังได้มั้งมีอยู่ตรงตังตังปลาหลางรูดำๆมันตัวใหญ่จะไปก้าว หันมันขี้ แล้วตั้งไปเกิดรูปปลาเบิ้ลโดรูแดงๆงั้น โอ้รูแดงๆบางคนก็ดำ ไปจ้าไปเกิด ได้แต่ปนั้นไปแล้ว ไปกลับกราบลาแล้วกันนั้น ไปทีนี้ได้ว่างมาตักตีเราไปเกิดตักตีไปเรียกว่าไก่แดงไก่ดำไปแต่บอกมึง โอ้แล้วได้กระบี่ในตอนนี้ ทำหน้าที่ก้าวังปลาย โอ้ได้กระบี่ในตอนนี้ทำหน้าที่ก้าวังปลาย พนมได้คลองวัง ตอนนี้ดังปรารถนา แต่ตอนนี้ก็12 นาฬิกาขณะนั่งต้องกราบลา ขอให้ญาติวงศาจงเจริญ โอ้แล้วขณะนั่งต้องกราบลา